สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 1051 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวัน พุธที่ 9 เมษายน 2568 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนไม่โทรได้เลย 0962594093 ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะ เบอร์โทรนี้ครับพี่ๆครับ เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวครับพี่ๆ 0962594093 ทั้งโทรทั้ง add ไลน์ได้เบอร์ได้ง่ายๆที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ๆครับนี่นะพี่เนาะและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องแจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการนะครับพี่ๆครับนี่นะพี่เนาะวันนี้ครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยจริงๆครับพี่ๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ครับพี่ๆครับแล้วก็ ถ้าพี่ๆเพิ่งเข้ามาเจอช่องเฮงดีพระบ้านนะพี่เนาะดูแล้วถูกอกถูกใจไม่อยากพลาด EP ต่อๆไปครับพี่ๆครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเฮงดีพระบ้านไว้ครับพี่ๆเวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมีการลงคลิปใหม่แล้วจะได้ไม่พลาดกันนะพี่เนาะและเน้นย้ำอีกหนึ่งทีครับพี่ๆครับกติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบมันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจแล้วค่อยปิดพระกันไปครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนนะพี่ๆเนาะนี่คือกติกาครับพี่ๆประมาณนี้แล้วพระวันนี้ครับพี่ๆครับ41รายการพี่ๆครับมีเหมือนเดิม เนื้อดินเนื้อผงเหรียญรูปหล่อเครื่องรางของขลังมีมาแบ่งปันพี่ๆในราคาหลักร้อยเลยครับพี่ๆครับเย็นๆแบบนี้หลักร้อยล้วนๆเลยครับพี่ๆ300 400 500ราคามีเท่านี้ครับพี่ๆครับสำหรับเย็นๆแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับนี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วจัดไปพี่ๆครับนี่วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเย็นๆแบบนี้ถ้าน้องไปไวเกินไปขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆครับเพราะว่าไม่อยากรบกวนเวลาพี่ๆมากจนเกินไปครับพี่ๆเข้าใจดีว่าช่วงเย็นๆแบบนี้พี่ๆหลายๆท่านอาจจะติดภารกิจนะพี่เนาะไปซื้อกับข้าวออกไปซื้อจับจ่ายใช้สอยหรือว่าเตรียมตัวเดินทางครับพี่ๆครับก็แล้วแต่ครับพี่ๆก็เลยไม่อยากรบกวนเวลาพี่ๆมากจนเกินไปขอเวลาพี่ๆสัก30นาทีก็พอนะพี่เนาะเริ่มต้นรายการแรกครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆ หลวงพ่อโตครับพี่ครับหลวงพ่อโตแบบนี้กรุ บางกระทิงครับพี่ๆครับนี่เราไปต้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับพระเนื้อดินเก่าๆเหมือนจะเป็นการลงรักนะครับพี่ครับน้องพี่น้องเหมือนจะเป็นการลงรักแบบนี้ครับพี่ครับลงรักปิดทองเก่าๆคลาสสิกมากๆครับพี่ๆครับชอบจริงๆพี่ๆเก่าดีและสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อโตแบบนี้เก่าๆสวยงามดีปิดทองด้านหน้าครับพี่ครับลงรักปิดทองด้านหน้าแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300บาท รายการที่2ครับพี่ๆครับนี่ยังไม่พ้นจากอพระนครศรีอยุธยาครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยครับพี่ครับกรุวัดกระชายหรือว่ากรุวัดกระชายแบบนี้เก่าๆสวยงามดีปางมารวิชัยครับพี่ๆครับองค์นี้สวยงามดีพิมพ์ตัดแบ่งครับพี่ครับพิมพ์ตัดแบ่งแบบนี้สวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับสวยงามมีความน่าใช้ดีกรุวัดกระชายหรือว่ากรุวัดกระชายแบบนี้เก่าๆสวยงามน่ารักน่าใช้แบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาไป300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่3ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่โอ้โหกรุบ้านกลางงดงามจริงๆครับพี่ครับอกใหญ่นะครับพี่อกใหญ่แบบนี้นะพี่น้องเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับพระขุนแผนกรุบ้านกลางงดงามดีแบบนี้ที่สำคัญครับพี่ๆครับไม่แพงด้วย เก่าๆสวยๆพี่ๆแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเนาะพี่น้องว่าองค์นี้เขาผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับพี่ๆองค์นี้ช้ำหน่อยครับพี่ๆครับผ่านการใช้งานมาแบบนี้แต่ว่าผมดูว่าคลาสสิกมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะได้ความเก่าด้วยความสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระขุนแผนกรุบ้านกลางพิมพ์อกใหญ่แบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับตลับปุ๊ก1ใบเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่4พี่ๆลองดูนี่พระสมเด็จแบบนี้ครับพี่ๆโอ้โหตลับแค่ตลับก็สวยแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้ตลับงดงามจริงๆพี่ๆแบบนี้บอกได้เลยเนาะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีตลับอย่างสวยเลยครับพี่ๆครับนี่เนื้อหาเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่สมเด็จวัดระฆังเนาะพี่เนาะแบบนี้พิมพ์องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เจดีนะครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้นี่เลยพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดี กรอบก็เก่าพระก็เก่าแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่กรอบก็พระก็สวยกรอบก็สวยแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีแบบนี้ขึ้นคอได้เลยพี่ๆแบบนี้สวยงามดี เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่5พี่ๆสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ข้างอุครับพี่ครับข้างอุแบบนี้ครับพี่ๆแซยิดข้างอุแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีน้องได้มาบ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับสมเด็จ ข้างอุแขนหักศอกแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีแบบนี้พิมพ์แซยิดครับพี่ๆครับแบบนี้พิมพ์แซยิดหลวงปู่ภูวัดอินแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีเอา300 บาท กรอบค่อนข้างเก่านิดนึงนะพี่นะกรอบค่อนข้างเก่านิดนึงแบบนี้แต่ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูแบบนี้เอา300 บาทครับพี่ๆครับราคาแบ่งปันแบบเบาหวิวเลยครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่6ครับพี่ๆครับพระลีลาเม็ดขนุนองค์นี้ครับพี่ๆครับนี่เสน่ห์อยู่ตรงนี้ครับพี่ครับเห็นเม็ดกรวดไหมครับพี่ครับเห็นเม็ดกรวดเม็ดแร่ไหมครับพี่ๆแบบนี้นะพี่เนาะเม็ดเบลเลอร์เลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้ลีลาเม็ดขนุนองค์นี้เก่าจัดๆสวยจริงๆครับพี่ๆครับเนี่ยเนื้อหาเก่าๆมันๆแบบนี้ครับพี่ๆครับ เนื้อหาเก่าๆมันๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะชอบตรงนี้ครับพี่ครับนี่เม็ดแร่ก้อนเบลเลอร์เลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่7ครับพี่ๆครับขี่ไก่พี่ๆครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่แบบนี้ครับพี่ๆสวยแล้วผมบอกได้เลยว่าองค์นี้ครับพี่ครับผิวบ้านๆเดิมๆแทบไม่ผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆครับบอกได้เลยว่าแทบไม่ผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพิมพ์ขี่ไก่แบบนี้ครับพี่ๆพิมพ์ขี่ไก่แล้วพี่ลองดูเนี่ยผิวหน้าน้องพี่น้องนะพี่ๆลองดูเนี่ยผิวหน้าเดิมๆเลยครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยแทบไม่ผ่านการใช้งานมาเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีชอบมากๆองค์นี้สวยจริงๆครับพี่ๆครับ อุดผงพุทธคุณเต็มๆพี่ๆครับผงพุทธคุณเต็มๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีพิมพ์ขี่ไก่หากินเก่งแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบยันมะอะอุอุตัวหนังสือยังคมชัดอยู่เลยพี่ๆแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่8พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ครับแบบนี้เหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงพี่ๆครับแบบนี้สวยดีเสมาพ่อตาบแบบนี้ครับเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีระบุไว้ด้านหลังชัดเจนว่าวัดมะขามเรียงแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เนื้อทองแดงนะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีลองดูได้เลยครับพี่ๆแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงแบบนี้เสมาเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ครับหลังยันยังดูคมชัดดีอยู่เลยครับพี่ๆแบบนี้สวยจริงๆลองดูครับพี่ๆครับเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่9ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยนี่นะพี่นะเหรียญสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับพี่ครับเหรียญหลังสมเด็จพี่ๆหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยเหรียญหลังสมเด็จแบบนี้ด้วยพี่เนาะหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่แบบนี้ครับพี่ครับเหรียญสี่เหลี่ยมพี่ๆลองดูน่าจะเป็นเนื้ออัป ไม่เชิงอัปปาก้าหรือเปล่าพี่ๆครับแบบนี้หรืออัปปาก้านะพี่นะแบบนี้ผมไม่มั่นใจนะพี่นะหรือเป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเพราะว่าผ่านการใช้งานมาผิวเดิมเขาไม่เปิดแบบนี้น่าจะเป็นอัปปาก้านะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่แบบนี้ครับพี่ครับเหรียญสี่เหลี่ยมแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสวยงามดีหลังจะเป็นพระสมเด็จแบบนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้ปี2510สวยเก่าๆเดิมๆน่าใช้ดีครับพี่ครับสวยเก่าๆเดิมๆอ๋อเนี่ยพี่ๆเนาะน่าจะเป็นทองเหลืองชุบนิกเกิลครับพี่ครับนะพี่เนาะน่าจะเป็นทองเหลืองชุบนิกเกิลครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้สวยงามดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาทราคาวันนี้พี่ๆฟังไม่ผิดนะครับพี่ๆครับไม่ต้องห่วงด้วยพี่ๆส่งถึงหน้าบ้านอย่างแน่นอนครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆลองดูก่อนพี่ๆเก็บเงินปลายทางก็ได้พี่ๆครับไม่ต้องรีบโอนก็ได้นะพี่น้องครับสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่แต่สำหรับพี่ๆลูกค้าเก่าบอกว่าเชื่อใจแล้ว <laughs> ได้เลยพี่ๆได้เลยนะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ครับหลวงพ่อมุ้ยครับหลวงพ่อมุ้ยแบบนี้ครับพี่ๆวัดเท้าอู่ทองหลังพระปิดตาครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีปราจีนบุรีครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอนะพี่เนาะพระเกจิอาจารย์ที่มาจากฝั่งจังหวัดปราจีนบุรีครับพี่ๆครับอาจจะอยู่ไกลจากน้องด้วยนะครับพี่ๆไม่ค่อยได้เหมาบ้านเจอครับพี่ๆครับแบบนี้นานๆจะได้เจอสักหนึ่งเหรียญครับพี่ๆครับหลังพระปิดตาเป็นเหรียญรูปทรงแบบนี้เขาเรียกรูปทรงอะไรนะครับพี่ๆแบบนี้หยดน้ำเหรอครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องสวยงามดีหลวงพ่อมุ้ยวัดเท้าอู่ทองจังหวัดปราจีนบุรีแบบนี้เนื้อทองแดงกระไหลทองเอา400 บาท สวยจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับสวยงามดีเขาเรียกว่ากระไหลทองถือว่าเต็มๆดีอยู่เลยครับพี่ๆครับอย่างนี้รายการต่อมาครับพี่ครับหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่เพิ่มอายุครบ89 ปีวัดกลางบางแก้วระบุไว้ชัดเจนแบบนี้ครับพี่ครับหลังยันคมๆชัดๆพี่ๆลองดูได้เลยกระไหลทองแน่นเปี้ยครับพี่เราดูรายละเอียดนะพี่น้องสวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ครับเหรียญหยดน้ำแบบนี้สวยงามดีหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วเนื้อทองแดงกระไหลทองผมชอบมากๆครับพี่ๆครับกระไหลทองเขาค่อนข้างแห้งนะพี่น้องแบบนี้แห้งเก่าถึงใจดีครับพี่ๆครับแห้งเก่าถึงใจดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีหลวงปู่เพิ่มอายุครบ89 ปีแบบนี้เผื่อท่านพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆครับ ขอไปพี่ๆเอา400 บาท รายการต่อมารายการที่12ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆหลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่เลยครับพี่ครับยุคนี้ต้องมีเงินพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ครับแบบนี้ปี15นะครับพี่ครับเหรียญรูปไข่แบบนี้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ครับหลังจะเป็นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับทองแดงกระไหลทองสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยครับพี่ครับนี่โอ้โหหลวงพ่อเงินครับพี่ครับปี15นะพี่นะหลวงพ่อเปื่องครับพี่ครับหลวงพ่อเปื่องปลุกเสกแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเนื้อทองแดงเห็นไหมครับพี่ครับเนื้อทองแดงกระไหลทององค์นี้สวยงามน่าใช้สุดๆครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินตัวหนังสือสวยงามและคมชัดครับพี่ครับแบบนี้ไข่ปลาเป็นเม็ดๆกลมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ด้านหลังจะเป็นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับไม่ต่างกันครับพี่ๆครับอันนี้น่าจะเป็นปี16นะพี่เนาะปี16หรือเปล่านี่เหลือ16ครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเหรียญมหาราบหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ทองแดงกระไหลทองเช่นเดียวกันเลยครับพี่ๆครับแล้วชื่อดีๆนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ครับเหรียญมหาลาภพี่ๆครับโอ้โหชื่อดีๆจริงๆครับพี่ๆครับนี่สมัยนี้นะครับมียศมีลาภพี่ครับมีเงินมีทองขอแค่อย่างนั้นก็พอแล้วครับพี่ๆครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญมหาลาภเหรียญกลมๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับต้องบอกว่าสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูจุดไข่ปลาเห็นไหมครับเม็ดไข่ปลาเป็นไงครับพี่ๆเนี่ยกลมดิกเลยครับพี่ครับเด้งๆแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยงามดีบล็อกเขาเรียกว่านี้เขาเรียกว่าบล็อกไข่ บล็อกอะไรนะเม็ดงาครับพี่บล็อกเม็ดงาแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่พิธีเสาห้าเหรียญมหาราบหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี16แบบนี้ทองแดงกระไหลทองสวยงามจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเอา400 บาท รายการต่อมารายการที่14ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญกระหนกเหรียญข้างกระหนกเนาะพี่เนาะเหรียญข้างกระหนกแบบนี้ครับพี่ครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้เลยครับพี่ๆครับต่อโค้ดดาวนะพี่นะต่อโค้ดดาวแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีพระครูวิริยกิติหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้เนื้อทองแดงครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงหลังยันตรีแบบนี้ครับพี่ครับพี่ๆครับแบบนี้หลังยันตรีฉลองอายุครบ80 ปีแบบนี้ครับพี่ครับปี210แบบนี้สวยงามน่าใช้ดีครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้เอาไป300 บาท น่ารักน่าใช้ดีเอาแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อรำวัดกลางครับพี่ครับหลวงพ่อรำวัดกลางแบบนี้2499พี่ๆครับแบบนี้ยุคอันธพาลครองเมืองครับพี่ๆครับเหรียญเสมาหลวงพ่อรำวัดกลางแบบนี้หลังยันเป็นไงครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามน่าใช้ดีนะพี่เนาะสวยจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้อยากให้ลองดูครับพี่ๆเหรียญเสมาเหรียญนี้สวยจริงๆเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อรำนั่งเต็มองค์นะครับพี่ครับแบบนี้งดงามจริงๆครับพี่ๆครับสวยจริงๆพี่ๆแล้วพระดีปีลึกแบบนี้ครับพี่ครับปี2499กำลังสวยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้น่ารักน่าใช้ดีหลวงพ่อรำวัดกลางแบบนี้ครับพี่ครับเหรียญเสมาเนื้อทองแดงแบบนี้เก่าๆสวยงามดีหลังยันครับพี่ครับแบบนี้นะพี่น้องสวยงามและคมชัดดีเก่ากึกแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่16พี่ๆลองดูแบบนี้ไปกันต่อเนื่องพี่ๆครับไม่เลยพี่ๆโอ้โหหลวงพ่อเงินวัดห้วยวัดท่ามะไฟนะครับพี่ครับวัดท่ามะไฟแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับหล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้ผมชอบผิวพรรณแบบนี้ครับพี่ๆครับถือว่าคลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูได้เลยหล่อใหญ่ๆแบบนี้ครับองค์ใหญ่นะพี่นะองค์ใหญ่นะครับพี่ครับแบบนี้ไม่ใช่เล็กครับพี่ๆแบบนี้เดี๋ยวน้องวัดให้ดูใหญ่มากๆพี่ครับถือว่าใหญ่ดีครับพี่ครับแบบนี้ถ้าพี่ๆเอาไปขึ้นคอเนี่ยผมบอกได้เลยว่าต้องคิดนิดนึงนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ครับเพราะว่ามีน้ำหนักนะพี่นะถือว่าเป็นพระหล่อครับมีความหนักอยู่ครับพี่ครับแบบนี้เกือบ4 เซนนะครับพี่ๆครับแบบนี้สูงขนาดเกือบ4 เซนเลยนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีแล้วให้ดูโลหะครับพี่ครับแบบนี้เก่ากึกเลยอย่างนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆชอบจริงๆครับพี่ครับส่องลงกล้องแล้วผมบอกได้เลยว่าโดนอกโดนใจครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีใต้ฐานมีรอยจานครับพี่ครับใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้เลยเก่าดีและสวยงามดีเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่17ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆสมเด็จครับพี่ครับสมเด็จสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อแพรพิกุลทองนะพี่นะเหรียญสมเด็จรุ่นแรกครับพี่แบบนี้หล่อโบราณรุ่นแรกแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสมเด็จรุ่นแรกแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่เลยนะพี่เนาะแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ครับแบบนี้คลาสสิกดีลองดูครับพี่ๆครับนี่ สมเด็จหลวงพ่อแพรพิกุลทองแบบนี้รุ่นหนึ่งครับพี่ครับหลังยันคมชัดลึกดีครับพี่ๆครับแบบนี้อย่างนี้เลยสวยๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่18พี่ๆลองดูได้เลยครับพี่ครับแบบนี้เป็นเหรียญหล่อพระปิดตาหลวงปู่ทองวัดราชโยธาครับพี่ๆครับแบบนี้มะอาอูนะพี่ท่านตัวยันด้านหน้าระบุว่ามะอาอูแบบนี้มีการลงรักปิดทองครับพี่ครับมีการลงรักปิดทองเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับหล่อหูในตัวแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีระบุด้านหลังว่าหลวงปู่ทองแบบนี้ครับพี่ครับหลังยันตรีพี่ๆหลังยันตีแบบนี้เก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องบอกว่าเก่ากึกเลยเนาะพี่น้องแบบนี้พี่ๆเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่ได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีโลหะเก่ากึกแบบนี้เลยครับพี่ๆครับต้องบอกว่าโลหะเก่ากึกแบบนี้เลยครับพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่ทองวัดราชโยธาแบบนี้เอาไป300 บาทราคาวันนี้ผมบอกได้เลยว่าพี่ๆไม่ควรพลาดนะครับพี่ๆครับแบ่งปันจริงๆพี่ๆเบาจัดๆเลยครับพี่ๆครับผมบอกได้เลยว่า300 400 500นะครับพี่ๆครับแต่ว่าส่วนใหญ่อยู่ที่300ครับพี่ๆ400มีอยู่ไม่กี่รายการครับพี่ครับ500มีรายการเดียวพี่ๆเอ้ากระซิบให้ฟังเบาๆแบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆครับแบบนี้พระกริ่งปาวเรศพี่ๆครับแบบนี้พระกริ่งปาวเรศปกคลุมห่มคลุมจีวรลายดอกพิกุลครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆพี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้นี่เดี๋ยวพระกิ่งปาวเรศร5พระนครแบบนี้ครับพี่ๆครับอุดกริ่งใต้ฐานมีรอยจานเขย่าดังฟังชัดครับพี่ๆครับ กิ่งเขย่าดังฟังชัดแบบนี้ลองดูพี่ๆเอา300 บาท ราคาแบบนี้พี่ๆไม่ได้ฟังผิดนะครับพี่ๆครับแล้วไม่ต้องห่วงเลยพี่ๆสั่งมาได้เลยครับพี่ครับน้องส่งถึงหน้าบ้านอย่างแน่นอนเนาะพี่เนาะรีบสั่งพี่ๆครับเดี๋ยวไปรษณีย์จะปิดก่อนนะครับพี่ๆเพราะว่าเข้าใกล้สงกรานต์แล้วครับพี่ๆครับเดี๋ยวต้องเช็ควันเวลากับไปรษณีย์อีกหนึ่งทีนะพี่น้องพี่เนาะว่าเขารับส่งถึงวันไหนนะครับพี่ๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆอันนี้จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่ครับเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมนั่นเองนะครับพี่ๆครับแบบนี้แต่เป็นเนื้อตะกั่วพี่ๆตัดใบหอกแบบนี้เก่าดีคลาสสิกดีครับพี่ๆครับเก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่แพงพี่ๆลองดูเนี่ยสวยงามดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่21พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่นะพี่นะสวยงามแบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อเดิมพี่ครับหนองหลวงฐานสูงครับพี่ครับหล่อโบราณแบบนี้หลวงพ่อเดิมหนองหลวงฐานสูงองค์นี้ครับพี่ครับระบุไว้อย่างชัดเจนว่าหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่ครับหนองหลวงฐานสูงแล้วพี่ลองดูมีรอยจานนะพี่นะค่อยๆไล่ดูครับพี่ๆครับนี่มีรอยจานเห็นได้เลยครับพี่ๆครับเห็นได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ต้องค่อยๆพิจารณานะพี่เนาะถ้าเอาไปส่องเองที่บ้านผมว่าเห็นมากกว่าอันนี้ครับพี่ครับจะเห็นได้ชัดกว่ากล้องนะพี่เนาะนี่ค่อยๆไล่ดูครับพี่ๆครับจะเห็นได้เลยครับพี่ๆเป็นยันนะโมพุทธายะหรือว่ายันพุทธซ้อนนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเดิมหนองหลวงฐานสูงองค์นี้เก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับโลหะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้หล่อโบราณมีความคลาสสิกดีพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่22ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆแบบนี้นะพี่เนาะหลวงพ่อเนียมครับพี่ครับแบบนี้พิมพ์พระกริ่งของตะเคียนพี่ๆพิมพ์พระกริ่งของตะเคียนแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆนี่เนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้เก่ากึกเลยครับพี่ๆครับเก่ากึกเลยแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะนี่ครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเนียมครับพี่ครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยแบบนี้พระอาจารย์ครับพี่แบบนี้พระเกจิอาจารย์ถือว่าเป็นครูใหญ่สายสุพรรณบุรีเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่นะพิมพ์พระกิ่งของตะเคียนแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่23ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่พระพุทธแบบนี้ครับพี่ครับพระพุทธแบบนี้พี่ๆลองดูศิลปะอยุธยาครับพี่ๆครับแบบนี้หรือที่เขาเรียกว่าพระอยุธยาสามขานะครับพี่ๆครับแบบนี้สามารถตั้งได้นะพี่นะตั้งไว้ได้เลยครับพี่ๆครับขออนุญาตนิดนึงนะพี่นะโชว์ให้ดูเลยดีกว่าพี่ๆนี่ตั้งสบายๆแบบนี้ครับพี่ๆครับขนาดกำลังพอดีพอดีครับพี่ๆแบบนี้ตั้งหน้ารถได้พี่ๆตั้งหิ้งพระเล็กๆได้สำหรับพี่ๆท่านใดอยู่แบบว่าเขาเรียกอะไรคอนโดเนาะไม่ต้องได้เลยครับอยู่หอพักได้ครับพี่ครับแบบนี้ อยุธยาสามขาสวยงามดีแบบนี้ครับเป็นเนื้อสำริดกับดำนะครับพี่ๆครับแบบนี้สำริดกับดำแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเป็นหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเอา300 บาท การต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่24พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆครับเนื้อตะกั่วแบบนี้หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพี่ๆครับแบบนี้พิมพ์สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสวยมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อชินตะกั่วเนาะพี่ๆเนาะมีรอยจานครับพี่ๆครับมีรอยจานแบบนี้เลยพี่ๆลองดูสวยงามดีแบบนี้มีรอยจานนะครับพี่ครับหลังลายผ้าเก่ากึกเลยแบบนี้น่าใช้มากๆพี่ๆครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแบบนี้ครับพี่ๆสวยจริงๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่25พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินพิมพ์หล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ๆครับไม่ทราบออกวัดไหนนะครับพี่ๆแบบนี้ได้ความเก่าของโลหะครับพี่ๆครับได้ความเก่าของโลหะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับผมเห็นที่ไรแล้วผมนึกถึง เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ไม้แกะทุกทีเลยครับพี่ๆครับแบบนี้อยากเจอเหลือเกินพี่ๆครับไม่ได้เจอนานมากๆแล้วครับพี่ๆพิมพ์ไม้แกะนะพี่น้องแบบนี้ถ้าเจอจะรีบเอามาครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆสวยงามดีพิมพ์ไม้แกะเขาจะเป็นพิมพ์ลักษณะรูปทรงแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลักษณะผมดูว่าขนาดก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับพี่ๆครับแบบนี้คล้ายๆพิมพ์ไม้โพแกะแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเป็นหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่26ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่นะพี่นะแบบนี้พระพามณฑลพี่ๆครับหลังยันนะครับพี่ๆองค์นี้สวยงามดีอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าโลหะเก่ากึกแบบนี้เลยพี่ๆพระเล็กๆที่มีความน่ารักมีความน่าใช้ดีหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีและสวยงามดีน่าใช้สุดๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความคลาสสิกในตัวแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับปกปู่ใจวัดเสด็จแบบนี้ครับพี่ๆเป็นเนื้อเมกะพัดนะครับพี่ๆครับเนื้อเมกะพัดเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆเมกะพัดเก่าๆสวยงามดีปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จแบบนี้สวยจริงๆครับพี่ๆครับดูเมกะพัดเก่าๆมันๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเมกะพัดเก่าๆมันๆแบบนี้เลยพี่ๆเก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูตรงพี่น้องปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จแบบนี้ครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามดีแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่28ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้ครับพี่ๆน่าใช้มากๆพี่ๆลองดูนี่ชอบโลหะแบบนี้กันไหมครับพี่ๆครับชอบโลหะแบบนี้กันไหมครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆครับพิมพ์นิยมองค์นี้ถึงแม้จะใช้สึกไปนิดนึงครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ผมบอกได้เลยว่าความสวยงามความเข้มขลังนี่มีอยู่เต็มๆเลยครับพี่ๆครับพิมพ์นิยมองค์นี้อ้วนๆล่ำๆสวยงามดีครับพี่ๆครับอ้วนๆล่ำๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆนี่นะพี่น้องหล่อช่อครับพี่ครับหล่อช่อแบบนี้เลย รอยตัดช่อตะไบแบบนี้ครับพี่ครับสวยงดงามดีครับพี่สวยงดงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เนื้อหาเก่าๆมันๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อหาเก่าๆมันๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้นะพี่เนาะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้สวยจริงๆพี่ๆลองดูนี่ครับพี่ครับพิมพ์มีมือลองนั่งนะพี่เนาะแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆออกวัดห้วยเขนอันนี้จะเป็นพิมพ์หน้าหนูนะครับพี่ๆครับพิมพ์หน้าหนูออกวัดห้วยเขนแบบนี้เก่าๆเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับหิ้งๆบ้านๆเอาลงจากหิ้งมาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับไม่รู้คราบอะไรเขาเกาะติดตามซอกตามมุมแบบนี้ครับพี่ๆดูโลหะสิครับพี่ๆครับแบบนี้ออกเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะพี่เนาะออกเป็นเกล็ดกระดี่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นเนื้อโลหะผสมครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนแบบนี้และพี่สำคัญพี่ๆลองดูเนี่ยมีรอยจานยันอุแบบนี้ครับพี่ครับใต้ฐานจานยันอุแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนพิมพ์หน้าหนูแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่30ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่งบน้ำอ้อยนะครับพี่ๆครับงบน้ำอ้อยพ่อเนียมแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับไม่ค่อยได้เจอแล้วครับพี่ครับต้องบอกได้เลยว่าไม่ค่อยได้เจอแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆงบน้ำอ้อยพ่อเนียมแบบนี้เนื้อชินตะกั่วเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆงบน้ำอ้อยนะพี่น้องงบน้ำอ้อยเสียนกลมเสียนแหลมนะพี่ๆหายากเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่31ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระปิดตาหลวงพ่อทาพเนียงแตกแบบนี้ครับพี่ๆครับพระปิดตาหลังโต๊ะกลางพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีเป็นเนื้อเมกะพัดนะครับพี่ๆครับเป็นเนื้อเมกะพัดแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆครับนี่เอกลักษณ์ของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกครับพี่ๆครับนี่ยันจมแบบนี้ครับพี่ครับยันจมแบบนี้นะพี่น้องเก่าๆสวยงามดีหลังโต๊ะกลางครับพี่ๆครับแต่ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้มีรอยลั่นๆนิดนึงนะครับพี่ครับมีรอยลั่นๆของเมกะพัดนิดนึงครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆแต่ว่าโดยรวมผมว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะพี่นะแบบนี้ไม่ได้แตกลั่นไม่ได้แตกแบบเยอะครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ครับมีรอยลั่นๆนิดนึงแบบนี้ความเก่าของโลหะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะกว่าจะต้มกว่าจะหุงเป็นเมกะพัดได้ครับพี่ๆครับผ่านความร้อนมาเยอะเลยครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วมีโลหะอื่นๆผสมด้วยนะพี่เนาะเกิดการลั่นได้เป็นเอกเป็นธรรมดาครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่32ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระชัยสี่มุมเมืองแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเป็นรูปเหมือนปั๊มพระชัยนะครับพี่ๆครับแบบนี้ ไม่มีกิ่งครับไม่มีกิ่งนะครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆตอก2โค้ดแบบนี้ครับพี่ครับนี่ตอก2โค้ดแบบนี้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีพระชัยสี่มุมเมืองแบบนี้ครับพี่ครับพระชัยสี่มุมเมืองแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับพี่ครับเป็นรูปเหมือนปั๊มแบบนี้ครับพี่ๆนี่คือเอกลักษณ์ของรูปเหมือนปั๊มครับพี่ๆครับนี่รอยปิ้นกลับมาด้านหลังแบบนี้ครับพี่ครับนี่รอยขอบปิ้นมาด้านหลังแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ครับนี่ตอนกระแทกปั๊มแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้ลองดูพี่ๆเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่33พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆสวยงามน่ารักน่าใช้สุดๆครับพี่ครับนี่เราพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับตัดพิเศษนะครับพี่ครับตัวองค์นี้ครับพี่ครับองค์นี้จะเป็นตัดพิเศษครับพี่ๆครับแบบนี้จะเป็นเขาเรียกว่าตัดซุ้มกอหรือว่าตัดพระรอดเอ้ยใช่ไหมพี่ตัดซุ้มกอเนาะพี่น้องแบบนี้ต้องเรียกว่าตัดซุ้มกอครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ครับระฆังหลังค้อนแบบนี้ครับพี่ครับเนี่ยเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนแบบนี้ครับพี่ครับเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีผมบอกได้เลยว่าโอ้โหสุดๆแล้วครับพี่ๆครับเลี่ยมกรอบเก่าๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่ครับนี่เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนแบบนี้ตัดพิเศษแบบตัดซุ้มกอแบบนี้ครับพี่ครับตัดพิเศษแบบตัดซุ้มกอแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่34เป็นแบบ <coughs> อันนี้ต้องเรียนตามตรงนะพี่น้องผมไม่มั่นใจว่าเป็นหินหรือเป็นหยกนะครับพี่ๆครับแบบนี้ มั่นใจนะครับพี่ครับว่าเป็นหินหรือเป็นหยกนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับน้องก็ไม่ใช่เซียนด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆลองดูได้เลยครับพี่ครับแบบนี้แต่ว่าสวยงามจริงๆครับพี่ครับแบบนี้แกะเป็นเขาเรียกอะไรนะพี่นะพระแม่กวนอิมเหรอครับพี่ครับแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่ๆครับไม่ทราบว่าเป็นหินเขียวหรือเป็นหยกนะครับพี่ครับน้องขอตีเป็นหินแล้วกันนะพี่น้องพี่ๆเนาะสบายใจดีครับพี่ๆครับแบบนี้ เพราะว่าราคาแบ่งปันนะครับพี่ครับไม่ได้แพงพี่ๆผมบอกได้เลยว่าไม่ได้แพงขนาดที่ใหญ่นะครับพี่ครับนี่ดูพี่ๆเกือบเต็มฝ่ามือนะพี่ๆนะเกือบเต็มฝ่ามือนะครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่ใช่เล็กนะพี่ๆนะถือว่าใหญ่เลยพี่ๆลองดูนี่เดี๋ยววัดขนาดให้ดูดีกว่านะพี่เนาะพี่ๆจะได้เข้าใจไซส์ครับพี่ๆครับเนี่ย4 เซนกับ4 เซนครึ่งนะพี่ๆนะดูพี่ๆเอา4 เซนแล้วกันเนาะพี่เนาะ4 เซนครับพี่ครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเดี๋ยวขนาดความสูง4 เซนแบบนี้ไม่ใช่เล็กนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเอา400 บาท ลงกล้องให้ดูครับพี่ๆครับเนี่ยน้องผมบอกตามตรงเลยว่าน้องเนี่ยไม่ได้เก่งเรื่องหินเรื่องหยกอะไรเงี้ยครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีลองดูได้เลยแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาไป400 บาทครับพี่ๆครับ รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่35พี่ๆลองดูแบบนี้พระปิดตาครับพี่ครับพระปิดตาวัดโพท่าเตียนแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูตัวพี่เนาะมีมวลสารเต็มๆเลยครับพี่ๆครับมวลสารเต็มๆเลยแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับพระปิดตาวัดโพท่าเตียนแบบนี้ครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้พระปิดตาวัดโพท่าเตียนแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่36ครับพี่ๆครับเป็นลูกตะกร้อแบบนี้ครับพี่ๆลูกตะกร้อแบบนี้ครับพี่ๆครับลูกตะกร้อหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้นะพี่น้องสวยงามดีครับพี่ครับนี่ต้นตำรับตะกร้อ ยันตะกร้อก็ต้องหลวงพ่อสุดเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าดีและสวยงามดีแล้วก็เป็นการใช้หวายด้วยนะพี่เนาะหวายถักเป็นลูกตะกร้อแบบนี้ครับพี่ครับแล้วก็ลงรักปิดทองครับพี่ๆลงรักปิดทองแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่37ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูพระปิดตาครับพี่ๆครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ครับแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีนะครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลงรักปิดทองแบบนี้ครับพี่ครับลงรักปิดทองแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีหลังแบบแบบนี้นะครับพี่ๆครับหลังแบบแบบนี้เลยพี่ๆได้ความเก่าเข้มขลังดีครับพี่ดูพี่ๆรักเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับรักเก่าๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะหลังแบบแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับพระปิดตาลงรักปิดทองแบบนี้หลวงพ่อแก้วครับพี่ๆครับสวยดีแบบนี้เอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่38ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูในพระปากน้ำครับพี่ครับเป็นแบบนี้นะพี่เนาะพระผงของขวัญวัดปากน้ำภาษีเจริญแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีไม่ทราบรุ่นแบบนี้เลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับนี่ด้านหลังมีรูปถ่ายนะพี่เนาะรูปด้านหลังมีรูปถ่ายหลวงพ่อสดแบบนี้ครับพี่ครับติดมาให้ด้วยพี่ๆลองดูแบบนี้นี่น้องได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีเอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่39พี่ๆลองดูล็อกเก็ตแบบนี้ครับพี่ครับพี่ๆครับล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยชุตินทโรเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยชุตินทโรนั่งเต็มองค์ครับพี่ๆครับมียันครูครับพี่ครับยันครูสองข้างเลยพี่ๆเป็นยันตุ๊กตาแล้วก็ยันเถาะผีเสื้อแบบนี้ระบุด้านล่างว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลังจะเป็นฝาปิดจะเป็นหนุมานนะพี่น้องหนุมานแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมารายการที่40ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆอย่างนี้ครับพี่ๆนี่เขี้ยวหมูตันครับแบบนี้นะพี่น้องเขี้ยวหมูตันแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับเขี้ยวหมูตันเก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าดีสวยงามดีนะครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเขี้ยวหมูตันแบบนี้ครับพี่ๆเขี้ยวหมูตันแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีเลี่ยมกันน้ำไว้แบบนี้เลยครับพี่ๆครับเลี่ยมกันน้ำไว้แบบนี้เลยพี่ๆได้ความเก่าด้วยความสวยงามดีครับพี่ครับเป็นของทนสิทธิ์นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับโบราณกันว่าของทนสิทธิ์แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเขี้ยวหมูตันแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400 บาท และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับเป็นนี่เลยครับพี่ครับมีดน้องพี่น้องเป็นมีดหลวงพ่อกวยชุตินทโรครับพี่ครับแบบนี้ด้ามกระดูกฝักกระดูกครับพี่ๆครับด้ามกระดูกฝักกระดูกแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะนี่ดึงออกมาเลยครับพี่ๆครับนี่ใบขาวนะครับครับใบขาวแบบนี้ครับพี่ๆเล็กๆดีครับพี่ๆครับเอ้ยน้องลืมเลยพี่ๆอ้าว ลืมวัดขนาดให้ดูครับพี่ๆครับลืมวัดขนาดให้ดูพี่ๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่5นิ้วนะครับพี่ครับโดยรวมประมาณเกือบ5นิ้วแบบนี้ครับพี่ครับด้ามกระดูกฝักกระดูกแบบนี้ครับพี่ครับนี่ตอกลายแบบนี้ชัดเจนดีครับพี่ครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่ครับเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีไซส์ปากกาครับพี่ๆครับ2นิ้วครึ่งเนาะใบ2นิ้วครึ่งแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเงาวับเลยครับพี่ครับแบบนี้เงาวับเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแต่ต้องบอกก่อนว่าด้ามกระดูกและฝักกระดูกนะครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามสวยงามดีแบบนี้ไซส์ปากกาเอาไป500บาท แบบนี้รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับเอา500บาท โอ้สัญญาณกิ่งรัวๆนะครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆคลิป EP 1051 ครับพี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆวันนี้บอกได้เลยว่าราคาแบ่งปันเบาๆครับพี่ๆครับส่วนใหญ่300นะพี่เนาะ400มีอยู่นิดเดียวเลยครับพี่ๆครับไม่เกิน 6-7 รายการนะครับพี่ๆหลัก500เป็นรายการเดียวครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่ๆนะกติกาเดิมกติกาเดียวครับพี่ๆครับเน้นย้ำอีกหนึ่งทีพี่ๆดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจแล้วค่อยปิดพระกันไปครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนนั่นคือกติกาของเราเนาะพี่เนาะก็วันนี้ครบถ้วนแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องชายคนนี้ต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆครับก็วันนี้ขอบพระคุณจริงๆครับพี่ครับขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาอุดหนุนน้องครับพี่ๆครับขอบพระคุณจากใจจริงๆเลยครับพี่ๆก็วันนี้ก็วันที่9แล้วเนาะพี่เนาะเย็นๆวันนี้ครับพี่ๆครับขอให้พี่ๆทุกๆท่านนะพี่นะมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญครับพี่ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่ๆอีกหนึ่งอย่างที่ตอนนี้ขาดไปไม่ได้นะพี่เนาะสำหรับวันตอนณช่วงนี้นะพี่เนาะก็เข้าใกล้ เทศกาลสงกรานต์แล้วครับพี่ๆครับก็หวังว่าพี่ๆทุกๆท่านที่จะเดินทางนะครับพี่ครับไม่ว่าเดินทางใกล้เดินทางไกลก็ขอให้ปลอดภัยครับพี่ๆครับนี่นะพี่น้องก็ขอให้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยมีแต่ความสุขในเทศกาลวันสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้ครับพี่ๆครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันนะครับพี่ๆครับตี 5และ4 โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่ครับพี่ๆครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ